ถ้าจะเลือกที่พักสักที่สําหรับไปพักผ่อนเนี่ยเพื่อนๆเ,เลือกจากอะไรกันคะสําหรับเรา2คนเนี่ยชอบเลือกโรงแรมที่มีกิจกรรมเยอะๆเ,เลยเพราะเราไม่อยากออกจากโรงแรมครั้งนี้เราก็กลับมาพักที่โรงแรมมารนากระบี่โฮเทลอีกแล้วนะคะเขาเป็นโรงแรมแนวสปอร์ตแอนด์เวลเนสคือมาเที่ยวทั้งทีเนี่ยต้องได้ทั้งพักผ่อนได้ออกกําลังกายทํากิจกรรมทา,านอาหารอร่อยครบจบในที่เดียวสำหรับเรา2คนเนี่ยเรื่องกินเรื่องใหญ่นะคะเดี๋ยวมาดูอาหารเช้าที่นี่กันเลยมีหลากหลายมากๆแล้วก็คุณภาพดีแล้วก็อร่อยด้วยค่ะอืมแล้วดูสั่งนะอิ่มไยันพรุ่งนนนนนนี้้แแ่นน่่อออออิิมลวขไปเดยยยส วันนี้ก็จะมีพี่พสตาฟพาเราดูกิจกรรมในโรงแรมว่ามีอะไรให้ทากันบ้างนะคะเอาเข้าจริงบอกเลยว่ามาคืนเดียวเนี่ยไม่พอแน่นอนเพราะว่ากิจกรรมเขาเยอะจริงๆมีอะไรให้ทําทั้งวันเลยพอเริ่มย่อยแล้วช่วงบ่ายเนี่ยเราสองคนก็จะเข้าฟิตเนสกันฟิตเนสของเขาเนี่ยมีทั้งอินดอร์แล้วก็อาท์ดนะครับมีโซนที่เราทําฟังชั่นนอลได้มีเครื่องอุปรกรณ์ฟิตเนสนะครับแล้วก็เครื่องคาร์ดิโอมีคลาสเยอะด้วยนะครับเอาจริงๆไม่ว่าสายไหนเนี่ยก็สามารถเอ็นจอยได้นะครับล้วดูสระว่ายน้ำที่นี่มีเด็กตื่นเต้นแล้วหนึ <c oughs> จะว่ว้จริงต่างสายวหายนะ้ำเนี่ยต้องชอบแน่นอนหรือถ้าใครว่วยไม่เป็นก็ไปเล่นแบบนี้ได้เอามีกิจกรรมให้ยังไม่จบต่อด้วยออนเซนแช่บ่อร้อนบ่อเย็นทั้งสาวน้าแล้วก็สตรีมทําให้ครบไปเลยนะครับแล้วไฮไลท์ของที่นี่เนี่ยถ้าใครมาไม่อยากให้พลาดจริงๆคือการบําบัดด้วยนะ้ําเขามีทั้งหมด10ฐานเลยนะคะแต่ละจุดเนี่ยก็จะบอกว่าเราต้องทําอะไรบ้างบอกเลยว่าแช่เสร็จเนี่ยผ่อนคลายสบายตัวรีแลกซ์มากๆจบด้วยอาหารอร่อยอีกแล้วนะครับก็มาดินเนอร์กันใต้แสงเทียนนะครับถ้าใครสนใจเนี่ยวลลานากระบี่โฮเทลก็เป็นอีก หนึ่ตัวเลือกดีๆเลยนะครับได้ทั้งมาเที่ยวออกกําลังกายกินอาหารอร่อยอร่อยแล้วก็พักผ่อนทํางานแบบชิวๆนะครับสำหรับเราแล้วเอาไปเลย10เต็ม10นะครับได้กลับมาอีกแน่นอน